ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพศาลนครดัมซิ่งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม ทีมงานรถ ดำขุดลอก ชลประทาน ฝั่งทางบ้านละลมพนูครับ พบกันอีกเช่นเคยครับเป็นวันที่2ของการลงงาน ฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งบ้านละลมพนูครับ มาดูเจ้าซานี่ SY 2154นะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ชม ฝั่งนี้จะมีแมคโคร ทำงานกัน3คัน นะครับ แบ่งเป็นโซนล็อกๆนะครับ ก็จะมี อยู่แค่นี้นะครับวิ่งไปเทไก่เหมือนกัน นะครับ คลิปนี้อาจจะเก็บภาพรายละเอียดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า มันร้อนมากครับ อันนี้ร้อนมากครับ ร้อนมากผมต้องใช้ร่มถือแล้วครับนี่ครับไม่ได้ถือครับ เป็นร่มหมวกครับ นะครับ ทีมงานเจ้าซานี่ มีแคทประมาณ3คันซานี่คันเดียวครับ นะครับ แสงขอบสระอยู่ฝั่งโน้นครับ ทีมงานชอกันช่างก็ยังประจำที่ ตรงนี้ เหมือนเดิมครับ ว่าเป็นเจ้าของโครงการ ที่ดูแลรับผิดชอบทั้งหมดเนี่ยครับ แล้วแต่เท่าแก่จะรับรถร่วมมาสมทบนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มาอัปเดตวันที่2ของการทำงาน ทีมงานรถดำ นะครับในโซนตำบลไพศาลนะครับ ผมอาจจะบรรยายไม่ถูกต้องสักเท่าไหร่นะครับ จะดูใกล้ๆดีกว่าครับ ยืนตรงนี้อาจจะเกะกะเขาหรือเปล่า นะครับดูชมใกล้ๆครับ เมื่อกี้ผมก็ได้พบกับช่อง ยูทูบเบอร์ชื่อดังแห่ง ภาคอีสานใต้ครับรถดัมซิ่งดินด่วนครับมากับคุณครูนิน นะครับได้ทักทายกันแป๊บเดียวครับ เพราะว่า พี่วุฒิแกจะไปถ่ายคลิปที่ปราสาทต่อนะครับ ว่ามีงานขุดแบบนี้แหละครับ งานนี้ดูเหมือนว่า รถจะวิ่งสบายๆครับไม่ต้องรอคิวนานครับ นะครับ มาปุ๊บก็ไม่จอดนานครับ เจ้าซานี่นี่รถ ตัก ปุ้งกีนะครับเขาเรียกว่าปุ้งกี ตักมือใหญ่มากครับ นะครับ ตักแค่ไม่กี่ตักเองสามตักมั้งเต็มเลยเนี่ย นะ สามตักเท่านั้นครับทุกคน สามตักเท่านั้นแหละเต็มเลยครับ สามตักเต็ม ฝั่งทางโน้นก็ตักใหญ่เหมือนกันครับเจ้าแคท 313D หรือเปล่า ไม่แน่ใจ นะครับ อันนี้น่าจะ4ตัก ไม่3ตักก็4ตักนี่แหละครับ เต็มแล้ว นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมแบบใกล้ชิดนะครับ ส่วนพี่วุฒิดำซิ่งดินด่วน แกกลับแล้วครับ ไปถ่าย อยู่ปราสาทว่างั้นอำเภอปราสาทมีงานขุดแบบนี้เหมือนกัน นะครับ ครับ ไปชมกันต่อเรื่อยๆนะครับ